เฮาสิไปย่างเที่ยว ย่างเลาะก่อนจั่งกลับ
มาเที่ยววัดคำชะโนดนะคะ มาไหว้พระกัน
อุ้ย
มีต้นไม้คำชะโนดที่ใหญ่ร่มรื่นมาก ว้าว พระยานาคที่ยาวใหญ่ที่สุดในโลกหรือเปล่าเนี่ย
ย่าก็ดูมือหน่อย
เนาะ ไม่ยาวก็นี่แล้วล่ะ
ใช่มากลับ
สวยงามร่มรื่นมากเลย
ใช่แล้ว
อาเชื่อ
อืมใช่กลับมา กลับมาย่างให้อะไรนะ
ถ้าไม่เห็นนั่นใครเห็นเงา